เก็บงานช่วงเย็นนะคะวันนี้ อยู่กับช่างยานะคะ อยู่กับมนัสการช่างนะคะวันนี้ คุยกันจับกับเจ้าของนาไม่รู้เรื่องนะคะ เจอสายป่วนนะคะวันนี้ ใครมาก็จะเอาก่อนเอาก่อนนะคะหัวแท้ๆ อยากได้ทุกเจ้านะคะแต่ว่าเอางานไม่ทันนะคะ ต้องยอมรับนะคะเราเอางานให้ไม่ทัน อยากเกี่ยวให้ทุกเจ้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้เอางานไม่ทันจริงๆนะคะเมื่อวานฝนตกนะคะ ฝนตกไปว่าจะตอนแรกคิดว่าจะหยุดนะคะยิ่งแรงเข้าแรงเข้านะคะ ไม่หยุดสักทีนะคะเมื่อวานได้ขึ้นบ้านตั้งแต่สองทุ่มนะคะ ทีนี้งานเราก็ชะงักนะคะ จากที่จะได้งานมีออกนะคะก็เลยได้หยุดนะคะวันนี้ก็เลยล่าช้าไป ก็ขออภัยเจ้าของนาด้วยนะคะ บางทีนัดไว้แล้วก็ บางทีเราทำให้ไม่ทันนะคะ เราก็เห็นใจอยู่นะคะชาวนาด้วยกันนะคะ เราเร่งงานตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนะคะบางทีก็เกือบ ตีสามนะคะให้ทุกวันนะคะ บางทีเร่งไม่ทันนะคะรถคันเดียวนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เรานี่อยากเกี่ยวให้ทุกเจ้าเลยค่ะ แต่ว่าเราลงไปเป็นหน้าๆนะคะกระโดดข้ามไม่ได้นะคะ นัดไว้บางทีก็ ไม่ทันนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็เร่งเกี่ยวนะคะ เห็นใจค่ะเพราะว่าฝนตก ของ ของเราก็ยังไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะคะ ก็เร่งเกี่ยวให้ให้เจ้าอื่นก่อนนะคะ ของเราเกี่ยวเอาทีหลังนะคะ ก็เร่งให้พี่น้องก่อน ให้เจ้าของนาก่อนนะคะ ใจแล้วนี่เราอยากเกี่ยวนู่นถึงประมาณตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงตีห้านะคะแต่ว่าเนื่องจากคนและเครื่องจักรก็ไม่ไหวนะคะ เราก็เร่งเร่งให้สุดๆนะคะ ไม่มีใครนะคะรถไม่มีรถเกี่ยวคันไหนนะคะที่ไม่อยากได้งานนะคะ เกี่ยวพร้อมกันไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นข้าวตั้งนะคะข้าวตั้งก็จะเดินได้เร็วหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ดันสู้อย่างเดียวเลยนะคะ เอาดันไป เจ้าของนาเร่งเราก็เร่งนะคะ อยากได้ค่ะอยากได้ทุกเจ้านะคะอยากเกี่ยวให้ทันทุกเจ้า ทำงานกับเครื่องจักรนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ คาดหวังอะไรได้มาก ใสนี่อยากเกี่ยวได้วันละประมาณนู่นวันละร้อยไร่ดูค่ะ อยากเก็บให้ทุกเจ้าเลยค่ะ